รีบนะฮะผมจะนับ ถอยหลังแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่งครับเดี๋ยวเจ้าสาวเราจะโยนแล้วนะฮะ
โอเคเจ้าสาวโยนทีละกี่ดอกครับ โยนทีละสี่เลยเหรอครับ
เจ้าสาวโยนสี่เลยนะครับ
ดู location ดีๆนะครับสี่ดอกไม่รู้จะกระจายไปทางไหนนะฮะ สี่ช่อเลยนะครับ น้องน้องสาวเจ้าบ่าวไม่มารับด้วยเหรอครับ น้องสาวเจ้าบ่าว อ๋อยังนะคะยังค่ะเห็นคุณพ่อบอกว่าก็กำลังรอลุ้นอยู่ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวโอ้โหนี้จองพื้นที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตั๋วตั๋ว วี ไอ พี ทุกคนนะตั๋ว วี ไอ พี
เอานะครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม
อย่างนะฮะ
เอ้ยยังนะครับยังนะครับ
ดอกที่หนึ่งครับ อย่างนะครับ
เอานะครับ หนึ่ง สองตื่นเต้นกันไหมครับข้างล่างนี้ตื่นเต้นกันไหมครับ ตื่นเต้นกันนะครับโอเคฮะ
เตรียมรับกันใหญ่เลยครับ
เอาละครับอันนี้เอาจริงนะครับหนึ่ง สองสามครับ
เอาวิ่งครับวิ่งครับวิ่ง
อันนี้วิ่งวิ่งไปวิ่งไปเก็บนะครับ
ได้อยู่นะครับ
วิ่งไปเก็บนะครับใครครับดอกไม้อยู่ในมือใคร
ดอกไม้อยู่ในมือใครห้ามหายตัวไปไหนนะฮะห้ามหายตัวไปไหน
เชิญนะเชิญ ดอกไม้อยู่ในมือแล้วรู้ตัวนะฮะเชิญนะฮะ
หมายที่เชิญ
เชิญนะครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
โอ้เชิญครับ